กระแสตอนนี้หยุดไม่อยู่จริงๆ สำหรับ patch ใหม่ที่เปิดให้เล่นฟรีของอีกหนึ่งแนวเกม เอฟ พี เอส ที่เปิดโหมด Battle Royale ให้แฟนๆ ได้เล่นกันก็คือ Call of Duty Warzone จากค่าย Activision นั่นเอง ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้เลย ถือว่าสนุกไม่เบาเลยเชียว ส่วนจำนวนผู้เล่นต่อรอบก็มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แถมมีฟีเจอร์สุดเจ๋งอีกด้วย แต่ไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไร ก็ต้องเข้าไปดูเองนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงปืนดีที่ติด top tier ภายในเกม สำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บเลเวลปืนไหนก่อน วันนี้ทีมเราก็มีมาแนะนำสำหรับ ห้า อันดับปืนใช้ใน Call of Duty Warzone ถ้าอยากเทพก็ต้องดูเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มากันในอันดับแรก ปืนสุดฮิตโคตรโหดกระโดดยิง แรงชิป เจาะเกราะกระจาย อย่าง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ปืนขวัญใจผู้เล่นตั้งแต่สมัย Call of Duty Modern Warfare เป็นปืนที่มีความสมดุลดี ยิงระยะกลางระยะไกลโหดมาก แต่ระยะประชิดอาจจะสู้ปืนพวก เอส เอ็ม จี ยากนิดนึง แต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและความคมอยู่ดี เป็นปืนที่มี damage รุนแรง fire rate ก็ถือว่าไม่แย่ ควบคุมง่าย ปืนไม่ดีดเล่นสบายๆ เข้าหัวแป๊บเดียวแตกแน่นอนแต่ข้อเสียสำหรับเราคิดว่า ปืนมาตั้ง scope ช้า ทำให้บางจังหวะหยิบมายิงแทบไม่ทัน ต่อมาในอันดับที่สอง เป็นปืนยอดนิยม เอ็ม สิบสาม แต่ความลำบากของการเล่นปืนนี้ก็คือช่วงแรก ตอนที่ปืนยังไม่แต่งนั้น มันค่อนข้างที่จะห่วยแตกมาก ยิงลั่นก็ช้า หนักก็หนัก แต่มันก็แลกมากับการที่ตัวปืนยิงโคตรแรง และควบคุมง่าย ไม่ดีด นิ่งสงบ เหมือนน้ำในบึงเลย ดังนั้นใครที่ขี้เกียจคุมปืนยิงง่ายๆ เล็งตรงไหนไปตรงนั้นเลย แนะนำว่า เอ็ม สิบสาม ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน
Uh, yesterday.
อันดับที่สาม เอ็ม พี ไฟว์ ปืนที่ขึ้นชื่อว่า The God ของเกม Call of Duty Modern Warfare อีกหนึ่งกระบอก ก็คือ เอ็ม พี ไฟว์ เป็นปืนกลขนาดเล็ก เอส เอ็ม จี ที่ควบคุมง่ายและลั่นเร็ว fire rate เยอะ น้ำหนักของมันก็ไม่หนักเท่าไหร่ วิ่งไปชาร์จได้อย่างรวดเร็ว ความแม่นยำถือว่าดี ค่าพลังเกือบทั้งหมดอยู่ในระดับที่ดี ดังนั้นกลายเป็นว่าปืนนี้โหดจริงๆ แต่ข้อเสียก็คือการที่สามารถเก็บกระสุนได้แค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดเท่านั้น เทียบกับปืนประเภท Assault Rifle ที่เก็บกระสุนได้มากถึง สองร้อยสิบ นัด มันก็เลยดูไม่ค่อยเหมาะกับ Warzone เท่าไหร่ แต่เอาจริงๆ มันก็เล่นได้แหละ เพราะถ้าเรายิงคม ซัดเข้าทุกนัด ยังไงกระสุนก็เก็บได้ตลอดอยู่แล้ว อันดับที่สี่ เอ็ม พี เซเว่น ลำดับที่สี่ เป็นอีกหนึ่งปืนของฝั่ง เอส เอ็ม จี ที่ไม่จำเป็นต้องแต่งอะไร ก็มีกระสุนสูงสุดถึง สี่สิบ นัด มี fire rate ที่สูง ระยะประชิดกินได้หมด กลางๆก็พอไหว แต่ไกลๆจะยากหน่อย เดินเอาปืนไปตบง่ายกว่า สำหรับ เอ็ม พี เซเว่น ตัวนี้เป็นปืนลำดับที่สอง ที่นิยมอีกด้วย หลายๆคนคงรู้สึกดี เพราะมันเป็นปืนที่ยิงง่าย ไม่ดีดเลย วิ่งก็ไว ไม่หนักแต่ข้อเสียหลักๆก็คือเรื่องระยะหวังผลที่มันน้อยนิดเหลือเกิน น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นวิ่งไปชาร์จระยะใกล้ๆ หลบเก่งๆแล้ววิ่งไปชาร์จจากด้านหลัง บอกเลยว่าเหมาะเวอร์ สุดท้ายเอาใจผู้เล่นที่ชอบ sniper บ้าง ขอยกให้กับ Carabiner เก้าสิบแปด คา จัดอยู่ในประเภท Marksman Rifle ถือเป็นปืนที่ดีที่สุดในโหมด Warzone เลยก็ว่าได้ ถ้าได้ยิงเข้าหัวแล้วก็ นัดเดียวล้มทุกตัวแน่นอน แต่ก็ต้องมีความแม่นระดับหนึ่ง เพราะอย่างที่รู้กันว่าในตัวเกม Call of Duty เป็นเกมไว เดินกันอย่างรวดเร็ว เข้าไว จบไว ดังนั้นการหาจังหวะยิงถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับ sniper ถ้าในโหมด Warzone มันก็มีมุมดีๆให้เล่นตั้งเยอะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับการเล่นของผู้เล่นด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า อันดับปืนที่ใช้ใน Call of Duty Warzone มีกระบอกไหนที่ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ